มาจะอัปเดตข่าวกันต่อนะครับเรื่องนี้เกริ่นกันไว้
ค่ะ
ในภาพเนี่ยที่จีนอันนี้เกิดขึ้นที่จีนนะ
อืม อืม
เขาได้รับแจ้งว่าเกิดการโจรกรรมบ่อยครั้งภายในวัดวัดหนึ่งชื่อว่าวัดซวงเหยียน
อืม
ภาพวงจรปิดพบชายคนหนึ่ง
ค่ะ
สวมเสื้อสีดำ
อืม
ก็เดินเข้าไปในวัดแล้วก็นั่งลงแล้วก็สวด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 ไหว้พระตามปกติ
อืม อืม
สักพักเขาก็เหลือบไปมองบริเวณกล่องบริจาค
อืม
แล้วก็ลงมือขโมยเงินภายในกล่อง
อืม
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปจับกุมตัวชายคนดังกล่าวหลังจากที่สืบจนเจอว่าเป็นใคร
ค่ะ
ชื่อว่า เย่เหมา
อืม
เป็นชาวบ้านอาศัยละแวกใกล้เคียงวัด เหมาบอกว่า ไม่ได้ขโมย
อืม
ยืม เงินจากกล่องบริจาคไป
หรอ แล้วเขาดิวยังไงดิวยังไงมายืม
เขาพูดว่าโทษนะคะ มาหาว่าขโมยเงินเนี่ย
อืม
ได้รู้เรื่องที่แท้จริงหรือยัง
ยังไง
เขาได้มีการ ขอยืมและขออนุญาตแล้วจากองค์พระพุทธเจ้า
อ๋อองค์ที่แบบตั้งอยู่หน้าแล้วก็มีกล่องบริจาคใช่ไหม
หลังจากที่เขากล่าวคำอธิษฐาน
อ่า
ในวงจรปิด
อ่า
เขาก็บอกพระพุทธรูปบอกว่าเนี่ยขอยืมเงินนะแล้วเดี๋ยวสัญญาว่าจะคืนเงินจำนวนนี้ภายหลัง
อืม อืม
เขาก็เหลือบตามองขึ้นไป เขาได้รับสัญญาณตอบกลับ
ตอบกลับยังไง
เพราะพระพุทธรูปทำมือแบบนี้
โอเค โอ้ยทะลุทำแบบนี้
พระพุทธรูปเขาเหลือบในเหมาเหลือบมองเห็นพระพุทธรูปทำมือแบบนี้
โอเค โอเค อามิตาพุทธ
นี่
โอเค
ยืมเลยเหมาก็เลยบอกว่าอุ้ย ท่านให้ยืม
หยิบเลย
ก็เลยลงมือหยิบกล่องบริจาคจ้าเพราะว่าท่านทำมือแบบนี้ค่ะ
โอเค
เธอมันคือท่าอมิตรพุทธเปล่าอย่าเหมา
ตาโอเค
เหมา
ตลกอ่ะ บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกการกระทำแบบนี้ของนายเหมานะคะเพราะว่าเขาประสบปัญหาเรื่องของการเงินตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนาก็เลยไปซักผ้าที่สระน้ำใกล้วัดเป็นประจำพอเห็นว่ากล่องบริจาคอ่ะไม่มีผู้ดูแลก็เลยฉวยโอกาสหยิบเงินตอนที่ไม่มีใครสังเกตเนื่องจากว่าไม่มีใครแจ้งตำรวจเขาก็เลยทำแบบนี้บ่อยๆสำหรับการกระทำนะคะในครั้งนี้เนี่ยเหมานะถูกคุมขังเป็นเวลา12วันฐานลักทรัพย์ของวัด
คุณผู้ชมที่ฟังอยู่ทางวิทยุอะนึกภาพตามนะท่าอมิตรพุทธอะท่าที่เหมือนโอเคแต่แบบเป็นท่าทางแบบอย่างเงี้ยที่พระชอบทำอะเข้าใจปะ
เออ เออ พระจีนอ่ะพระจีน
พระจีนอะ
เออ
เหมานางเห็นนางก็เลยคิดว่าอะไร
โอเค
นอกจากนางเหมาเงินแล้วนางเหมารวมเก่งด้วย นางคิดเองเหมารวมว่านางโอเค
ฉันชอบข่าวนี้อะตลก
เธอข่าวนี้คือข่าวที่สุดของวันนี้
อันนี้ไฮไลท์
อันนี้คือไฮไลท์ให้อันดับหนึ่ง
โอเค
ไม่ได้ขโมยแต่ยืมและพระพุทธรูปบอกว่า โอเค
โอเค
นี่ มีพระปางโอเคเกิดขึ้นแล้วค่ะ
โอ้ยเหนื่อยค่ะ
พระปางแคทอิงเหรอพระปางแคทอิงโอเคนะคะ
ฮะ โอเค